โอเคยังเป็นองุ่นที่แตกแล้วโลว่ายังไง free spin เข้าอีกรอบหรือเปล่าโอ้ยนั่นแหละ free spin มาอีกแล้วดอกนี้ฟันไปสี่สิบรับมาร้อยแล้วนะมาฟัน free spin bet ที่สี่สามสิบซะด้วยท่านผู้ชมโอ้โหขวานแตกอีกห้ารอบโอ้ย free spin สิบรอบแล้วแม่จ๋าไหลลื่นไหลยาวไปไหลลื่นไหลยาวไป
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
กรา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 สวัสดีด้วยเด็จ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ปัจจุบัน channel นะคะอยู่ฟ้า พี เจ แปดแปดทูมันที่เก้าสิบเก้านะโรม่าของเรานะจัดจึ้งๆเลยพี่ชายบอกเลยนะจ๊ะอ่าโอเค bet ที่ หนึ่งจุดห้า ก่อนนะทุกคนเออแล้วค่อยแตกแตกไปทีละสอง bet นะอันนี้สูตรเด็ดสูตรดีต้องลองต้องลองอ่ะจัดไปนะจ๊ะแตกไปที่ สี่จุดห้า บ้างนะทุกคนเออวายมาหนึ่งตัวโอ้โหดอกนี้ทำอะไรไม่ได้ เจ็ดจุดห้า แล้วจ้าอ้าววายมาดอกตัวจึงอะไรดอกตัววะ <laughs> จึงๆแบบนี้ เจ็ดจุดห้า นะอุ้ยเอ้าโล ทั้งโลทั้งอะไรทั้งแจกันน่าเสียดายมากท่านผู้ชมเออบอกเลยจ้า สิบจุดห้า เอาให้หงายเงิบกันไปเลยโอ้โหอ้าว สิบสามจุดห้า บ้างพี่ว่าไงจัดไปดอกนี้โลแตกแล้วพี่จ๋า combo แรก combo ที่สอง combo ที่สองโอ้โหเกือบไป อ่า bet ที่สิบห้าบ้างอย่าเลยไปไปสามสิบแล้วมันยังไม่ถึงเวลานั้นอ่าแตก bet กลับมาที่เก้าท่านผู้ชมถ้ายังไม่แตกก็แตกกลับมาดอกนี้สวยๆงามๆไว้สองตัวพ่วงกับโลอีกหนึ่งตัวและจัดไปไหมกับแจกันโอ้โหไหลมาอยู่ข้างล่างไปซะได้อ่าแตก bet มาที่ สิบจุดห้าอุ้ยยังไม่มีอะไรแตก bet มา สิบสามจุดห้า แตกขยับขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เจอองุ่นด้วยสี่ตัววายอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะโอ้โหวายก็คือแทนอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีโอกาสชนะและสิบห้าดอกนี้ว้าวอ่าโอเคอีกไม่กี่รอบก็จะหมดแล้วสูอ่ะแต่กลับไปแต่กลับไปเป็นที่สิบสองเอาให้หมดนะโอ้ยมันยังไม่ให้เราหมดดอกนี้ขวานแตกรับมายี่สิบสี่ท่านผู้ชมเอ้ยจัดไปกับกับแจกันสวยๆงามๆ combo ที่สองรับมาสี่ combo ที่สามพี่ว่าไงอุ้ยอ้าวยังยังไม่มีอะไรแต่ก็พอให้เราได้ประทังชีวิตไป สิบสามจุดห้า ไว้แตกไหมอือหืออืม อีกสักดอกสักโดนเออยี่สิบเจ็ดปุ๊บปับรับโชว์กันมาอีกแล้วจะพี่ชายแล้วก็ขวานแตกไหมอุ้ยไม่แตกนะสล็อตไม่สลับกันเออ bet ที่ สิบสามจุดห้า เนี่ยแหละเรื่อยๆนะเพราะเราไปที่สิบห้าไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเอ้ยยังรับมาอุ้ยโลแตกแล้วขวานจอรอแล้วต้องแตกแท้แน่นอนท่านผู้ชมจัดไปดีครับจัดไปดีครับแล้ว free spin เข้าไหมถ้า free spin เข้านี่เฮเลยนะโอ้โหเกือบร่วงแต่ไม่ร่วงอ่ะทุกคนเออจริงๆนะอันนี้คือเกือบร่วงแล้วแต่ยังไม่ร่วงนะก็ไม่รู้ว่าจะร่วงในภายภาคหน้าหรือเปล่าโอ้โห สิบสามจุดห้า กำลังดี สิบสามจุดห้า กำลังดีเออรับโชคมาเอ้ยแล้วยังรับโชคต่อกับโล่ดอกนี้อีก นะจ๊ะรวมเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วเอารู้เรื่องกันไปแล้วสุดปังปุริเยไปปุริโยเอาโลเข้าสักทีจะดีใจแถวหนึ่งกับแถวสองโอ้โหเข้ามาแถวเดียวโอ้แต่เป็นขวานที่แตกยังมีอยู่ยังมีอยู่อ่า free spin มาแล้วจะสี่รอบขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยเออจะเพิ่มทุนได้อีกหรือเปล่าจะเท่าทุนหรือเปล่าท่านผู้ชมฟันมาดอกนี้ดอกแรกรับไปเลยรับไปเลยอีกเก้าท่านผู้ชมเอ้ยเอามาจัดมาดีครับโอ้โหอ้าวอ้าวไปเลยครับสุดไปเอาให้สุดไปดอกสุดท้ายคอใหญ่คอยาวโอ้ยอ่าทำมาแค่สี่สิบเก้าท่านผู้ชมอ่าไม่เป็นไร เกือบเท่าทุนแล้วนะแตกที่สิบห้าดอกนี้สวยงามทั้งบนทั้งล่างนะชอบอยู่บนหรืออยู่ล่างก็เลือกเอาเอ้ยแล้วโลดอกนี้โอ้โหเอาแล้วเจ็ดสิบห้าท่านผู้ชมโคตรมันเลยบอกเลยนะอุ้ยเป็นอะไรที่มันมากเก้าสิบห้านะชอบจังเลยเรื่องที่ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบเนี้ยนะคือใกล้ใกล้จะร่วงแล้วมันไม่ร่วงสักทีอันเนี้ยโคตรน่าตื่นเต้นนะท่านผู้ชมเออโอเคนะจ๊ะนะคะที่สิบห้าอุ้ยวายมาหนึ่งตัวอืมหน้าโลแม่งหน้าสวยจัดอ้าววายโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลย bet สามสิบไปเลยนะไหนๆก็จะร่วงเลยก็ให้มันร่วงไปเลยแล้วกันโอ้โหอ้าว ดอกนี้ปุ๊บปั๊บมาอีกสามสิบแล้วแจกกันจอรอแล้วแบบนี้แตกแตกอีกสี่ตัวท่านผู้ชมโอ้ยอ้าวโลโลว่ายังไงฮึบฮึบฮึบโยโย่อ้าวโอเคยังเป็นองุ่นที่แตกแล้วโลว่ายังไง free spin เข้าอีกรอบหรือเปล่าโอ้ยนั่นแหละ free spin มาอีกแล้วดอกนี้ฟันไปสี่สิบรับมาร้อยแล้วนะมาฟัน free spin bet ที่สี่สามสิบซะด้วยท่านผู้ชมโอ้โหขวานแตกอีกห้ารอบโอ้ย free spin สิบรอบแล้วแม่จ๋าไหลลื่นไหลยาวไปไหลลื่นไหลยาวไปหก combo แบบนี้รับ free spin สิบรอบโอ้รวม free spin เป็นแบบสิบสี่รอบแล้วเด้อสิบสี่ฟันน่ะทุกคนเออจัดมาดอกนี้รู้เรื่องรับมาอีกสามสิบ โอเค very good จัดไปนะที่ free spin รอบที่สองของเราจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่าองุ่นจอรอแบบนี้แตกแท้แน่นอนท่านผู้ชมเออเป็นแนวเอ็กสวยๆงามๆดอกนี้จึ้งมากพี่ชายสามสิบนะจ๊ะโอเควายมาอือหือขวานแตกขวานแตกซะด้วยเออจัดไปดีครับอุ้ยไม่ได้ไหลต่อกับองุ่นสวยมากเลยองุ่นนะน่าโดนจริงๆนะอ่าโอเค เออโอ้โหไม่ค่อยให้ไม่ค่อยมีอะไรนะท่านผู้ชมเอออีกสองรอบของเราวายดอกนี้จิ้มสองตัวจึงๆรับมาสามสิบท่านผู้ชมแล้วแล้วมงกุฎแตกไหมโอ้โหมันบ่แตกถ้ามงกุฎเขานี่น่าหงายเงิบมากเลยเพราะมันเป็นตัวจ่ายแพงนะท่านผู้ชมเออวายจัดหนักจะเต็มดอกนี้ครึ่งแผงปุบปับรับโชคไปหกสิบเออจัดมา รอบสุดท้ายของเรา รอบสุดท้ายของเราจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือบ่เนาะอ่าไม่มีโอเคเท่าไหร่สามร้อยสามสิบท่านผู้ชมดอกนี้ได้จอดแล้วนะจ๊ะวันนี้บวกมารวมมากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟาเจอแน่นะ